ของคุณลูกค้าก็จะมีตัว พิมพ์วันที่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็สั่งฟิล์มไว้ เป็นม้วนฟิล์มหน้ากว้าง ยี่สิบ เซนนะครับ เป็นแบบฟอยล์แล้วก็แบบใสนะครับ อ่า อันนี้สินค้ามาครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ ประกอบ เพื่อ test ให้ลูกค้านะครับ ตอนนี้อุณหภูมิและ ตัวเครื่องพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ให้ดู อ่ะอันนี้เราจะ test เป็นข้าวสารนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็จะมีให้หน้าเว็บแล้วนะครับ อธิบายว่าปุ่มไหนไว้ทำอะไรบ้างนะครับ อันนี้การตั้งค่าเครื่องบรรจุผงก็มีแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ผลงานที่ออกมานะครับ เราก็จะเลือก อใส่ตัววันที่เป็นวันที่หกเดือนสิบหกห้านะครับ ก็วันนี้วันวันที่เราทำการเทสเลยนะครับ สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ ทั้งตัวพิมพ์วันที่ตัวตัวเครื่องซีลแล้วก็ตัวบรรจุผงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับ
ไม่ต้องเลยไม่เป็นไรแค่ยี่สิบเองนะ
ตัวเครื่องไม่มีตำหนินะครับ ใช้งานได้ปกติตัวฟิล์มมาครบแล้วนะครับ นี่ตัวอย่าง โอเค สินค้าพร้อมจัดส่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ ในส่วนของการประกอบนะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้ นะครับ แล้วก็จะมีภาพประกอบว่า ส่วนไหนใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับ จะมีสองเล่มนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นพวกอะไหล่ อันนี้เป็นกล่องตัวอักษรนะครับ โอเค เช็คสินค้าเรียบร้อยครับ